โอ้ควาย เลี้ยงควายนะครับ วิถีเก่านะครับนี่ ดูมีน้องด้วยครับอันนี้เป็นเดินหนองผือป่ะครับหน้าครับเป็นเดินหนองผือบ่นี่ หนองผือป่ะครับนี่เป็นเดินโอ้นี่น้องโบราณแน่นอนนี่ โอ้ครับ คุณนาก็เจ้าของควายนะครับกำลังไปหาหญ้านะครับนี่คือ เห็นบรรยากาศ ดูแบบโบราณดีนะครับก็เลยมาเก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นคล้ายๆเป็นวิถีอีสานแบบเก่าๆมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจง ช่วงฤดูกาลดำนาเสร็จแบบนี้ก็มาผูกไว้ตามสวนนะครับนี่หนองผือ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านหนองผือนะครับตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศ นี่ครับสวนเหมือนสมัยเก่านะครับ มีที่แบบนี้นะครับ มีเล้าข้าวนะครับยุ้งข้าว เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่บ้าน ครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเห็นบรรยากาศแบบบ้านเก่าๆก็อยาก บันทึกคลิปไว้ไปฝากท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ผ่านมาก็ เก็บบรรยากาศ คล้ายๆแบบโบราณมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ